อ้อนพาเที่ยวนะคะก็จะพามานมัสการหลวงพ่อร้อยล้านนะคะ พาชมโบสถ์หลวงพ่อร้อยล้านค่ะ หรือคนราชบุรีจะรู้จักกันในนามของวัดเขาช่องพรานค่ะ
นี่อยู่วัด วัดเขาช่องพรานนะคะ อันนี้โบสถ์หลวงพ่อร้อยล้านนะคะ พาไปขอพรโบสถ์หลวงพ่อร้อยล้านนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ
หลวงพ่อร้อยล้านนะคะก็จะเป็น อ่า เป็นวัดประจำจังหวัดของจังหวัดราชบุรีนะคะ
เดินเข้าไป
ส่วนคนที่มากราบไหว้หลวงพ่อร้อยล้านนะคะ ก็จะเน้นเป็นขอพรในเรื่องของโชคลาภค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องหน้าที่การงานค่ะ ของที่นำมาแก้บนนะคะ ก็จะเป็นไข่ต้มค่ะ
ตรงไหนที่เป็นทางขึ้นไปบนเขา
โน้นโน้น ลงมันโบสถ์ลงไปปุ๊บ
ค่ะ
ไปสุดจะมีที่พระเรียงอยู่นะทางขึ้น
อ๋อ
ไม่พระพระประจำวันอยู่
ลงลงตรงโบสถ์นี้ใช่ไหมคะ
ลงโบสถ์ไปทางนี้
ค่ะ แล้วขึ้นไป สูงไหมคะ
อยู่ก็ถึงจะดีแล้วนะ
สูง อ๋อ
มองเห็นนะ
แล้ว มีเขาเขาให้เอารถขึ้นไปหรือว่าเราต้องเดินขึ้นไปคะรถขึ้นไม่ได้
รถ มันไม่มีมีเดินได้เดียวมัน
อ๋อ
เขามันเล็กไงทำไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ได้
เดินขึ้นไปนานไหมอะคะ
ยี่สิบนาทีได้
โอ้
ขยันหรือเปล่ามันเมื่อยหน่อย
ก็เป็นทางที่จะขึ้นไปบนเขานะคะ เมื่อกี้ค่ะที่เราถามพระท่านมาค่ะแล้วพระท่านบอกว่า ต้องเดินขึ้นไปค่ะ ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เพราะว่าทางจะ ไม่มีรถขึ้นไปนะคะ ทางจะแคบค่ะ เดี๋ยวอันนี้เรามาดูทางขึ้นก่อนค่ะ
มันขึ้นเขาไม่ได้ดูที่ทางเห็นไหมชันไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปตรงนู้นไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้า
อย่างชัน
นี่ทางขึ้น
แค่ล็อกแรก
ขึ้นขึ้นไปดูก่อน
จ้อง
ส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นทางขึ้นไป ถ้ำพระนอนนะคะ
ดูแค่ตรงนี้ก่อน
ตรงข้างหน้าค่ะที่เรากำลังเดินไปค่ะ
ขึ้นไปดูแค่ตรงนี้ก่อน
ก็จะมีเป็นถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพระนอนอยู่ในถ้ำนะคะ สามารถเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาได้นะคะ
อืม
สองห้าศูนย์เจ็ด
พศ
สองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด โอ้
โอ้
อันนี้ทางขึ้นนะคะ ถ้าใครจะขึ้นก็เตรียมซ้อมขาไว้ก่อน โห อันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นนะคะ อันนี้เรามาดูทางขึ้นไว้ก่อน เซอร์เวย์ไว้ก่อน